จริงๆเคยถ่ายไปแล้วร้านนี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือเราจะมาอัปเดต เพราะตอนนั้นมันประมาณ 2 ปีที่แล้วที่เรามีแฟน ตอนนี้เราโสดและซิงโสดและซิง <laughs> โปรโมท
กินไงขั้นตอนวิธีการกิน จะโพสทำไม
วิธีการกินสำหรับใครที่แบบว่า
มือใหม่
แบบไม่กินเผ็ดอย่างเอเล็กนะเขาก็ใส่แบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็คลุกไปอย่างนี้ได้
เนี่ย
เค็มอ่ะ
เอา ลอง
ดีเจปิ๊งปิ๊งฮัชชู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจมิงฮัชชูนะคะ และวันนี้เราก็เดินทางมาที่จันทบุรี ก็คือว่าเรื่องมีอยู่ว่าเราเดินทางมาที่จันทบุรีนะคะ มางานศพของพ่อเพื่อนก็คือพี่ติ้งนั่นเองนะ เรามาให้กำลังใจเขาแล้วเราก็กลับแล้ว แล้วเราก็จะไปแวะกินข้าวเราก็เอ้ยระวังรถเกือบแม่งได้เข้าวัดอีกรอบแล้วนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่แอร์พูดอะไรหน่อย อ่ะพูดอะไรหน่อย
ก็ เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ไม่ใช่ เนี่ย
พูดอะมาพูดแซงพี่สมาธิไม่ดีวันเนี้ย
พ่อเขาตายนะเรามาเสียใจปะ
รู้เราแสดงความเสียใจเราไม่อยากให้เขาเครียดเราเป็นความสุขให้เขาไง
อ๋อ เนี่ยแล้วเดี๋ยวคนก็มาด่าว่าหนูว่ายิ้ม
ยิ้มตัวเองใส่เสื้อฮาวายมาเลยอะ พระสะดุ้งเลยเมื่อกี้
ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมิงพาไปกินของอร่อยที่แบบว่ามาถึงจันทบุรีแล้วเราต้องไปกินให้ได้ เพราะว่ามีคนแบบ request มาคราวที่เรากินไปแล้วแบบคือแซ่บมาก ไปเจอกันที่ริมน้ำเพราะว่าของกินอร่อยมากไปดูกันค่ะจ้า นี่ค่ะ จริงๆเคยถ่ายไปแล้วร้านนี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือเราจะมาอัปเดต เพราะตอนนั้นมันประมาณ 2 ปีที่แล้วที่เรามีแฟน ตอนนี้เราโสดและซิงโสดและซิง <laughs> โปรโมท <laughs> วันนี้มากับเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยตาดา
สวัสดีครับ
ตีหน้าหม้อเอ้ยก็คือแบบถือว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เวลาเขาทำก๋วยเตี๋ยวผมก็ชอบไปยืนแบบยืนอยู่หน้าหม้อเออเพราะว่า
อยู่หน้าหม้อเนี่ยไง อย่างเช่นร้านนี้เป็นต้น
ร้านเจ๊อี๊ดทะเลเด็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อเจ๊อี๊ดริมน้ำ เป็นร้านอาหารทะเลชื่อดังที่ตั้งอยู่ในย่านชุมชนเก่าริมน้ำจันทบูร ร้านนี้มีชื่อเสียงจากเมนูอาหารทะเลสดใหม่ รสชาติจัดจ้าน ปิ๊งๆเคยมากินตั้งแต่เด็กๆ จะบอกว่าอร่อยมาก โดยเมนูขึ้นชื่อของร้านเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล ข้าวหน้ากั้ง และข้าวหน้าปู
นี่อันนี้ก่อนเลย ข้าวคลุกพริกเกลือพริกเกลือของที่อื่นอะที่กรุงเทพอะคนกรุงเทพเขาบอกว่าพริกเกลือมันจะเป็นอะไรนะน้ำจิ้มผลไม้อะแต่อันนี้มันไม่ใช่เนี่ยช้อนไม่มี
ผลไม้ เขาให้ช้อนมาแล้ว
หรอ
เป็นอะไรกันวะเฮ้ยเป็นทุกคนเลยนะกินไงขั้นตอนวิธีการกินจะโพสทำไม
วิธีการกินสำหรับใครที่แบบว่า
มือใหม่
แบบไม่กินเผ็ดอย่างเอเล็กนะเขาก็ใส่แบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็คลุกไปอย่างนี้ได้แล้วสำหรับแบบใครที่กินแบบ
นะ
advance โตแล้ว
อย่างนี้เราก็คลุกเองเลยถ้าคลุกพริกเกลือนิดนึงก็คลุก
นี่คือตามชื่อเลยไหมข้าว
ใช่
เนี่ย
เค็มอ่ะ
เอ้ามันดีไม่ดีวะ
ใส่เยอะเกิน
เดี๋ยวลองดิ
แต่เราคุณ
ลองต้องคลุก ต้องคลุกต้องคลุก
ทั้งเผ็ดทั้งเค็มเลย
ต้องคลุกก่อน ต้องน้ำอ่ะ
ใส่เยอะเกินไป
ดีกว่าน้ำแต่มันไม่ร้อนก่อน ถึงใจปะ
จ้า ถึงใจถึงที่ถึงถึง อร่อยมากที่นี่ มันคือสูตรเด็ดเลยอยู่ที่พริกเกลือของเขาดูสิ กินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือ
แม่ปักกิ่ง
ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นแบบเมนูธรรมดาแบบไม่ได้อะไรสร้างสรรค์เลยนะแต่แบบ คือมันเด็ดจริงสำหรับคนที่ชอบกินอาหารทะเลอะแล้วชอบกินแบบกั้งที่เขาแกะมาแล้วอะมันเป็น signature ของเขาเลย และที่สำคัญเนี่ยมันเป็นชุมชนตรงริมน้ำอะเหมือนเราได้แบบย้อนวัยไปอีกอะ
เดี๋ยวไปเดินจะได้พวงกุญแจเห็นเรามี20 บาท
กุญแจอะไร
ที่หินอะที่เอาใส่กุญแจห้อง น่ากิน
ข้าวหมูแดงที่ไม่เหมือนข้าวหมูแดงที่กรุงเทพ
อุ้ยกรอบอะ
แปลกมาเป็นน้ำจิ้มพริกเกลือ
นั่นแหละถึงบอกว่าแปลกนะ
คือผิดไงใส่ผิด
เป็นสูตร
เหรอ คนจันทร์จะกินหวาน
กินแล้วน่าชอบนั้น
คนกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันหวาน คนจันทร์เป็นคนกินหวานเขาดังพวก
เขาเลย ให้ตัดด้วยนะไงจิ้มนะ
พวก หมูชมวงอะไรเงี้ย
ตัดหวาน
ตัดหวาน ตัดหวานไปอ่ะ
เนี่ย
ตัดหวานแล้วเปรี้ยวแทน อร่อย
เอาข้าวหมูแดงอีกจานหนึงครับ
เฮ้ย
ถึงขนาดต้องสั่งอ่ะ ดูคนตุ้ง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 
อันนี้ขนาด
ใครเปิดเพลงแล้วเพลงขอตัวกินก่อนนะทุกคน เวลากินไปถ่ายไปมันไม่แซ่บ เป็นจะบอกว่าวันนี้ที่ดูแบบว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจริงๆใช้ครีมกันแดด สูตรซึมเร็ว สูตรซึมเร็วไม่มัน หน้าก็เลย ไม่มัน พลอย พลอยแท้ อันนี้เป็นพลอยอะไรนะคะ
ไหนครับ
สีแดงรู้จัก
พลอยโมซัมบิกครับ มันเป็นพลอยไม่ใช่พลอยดิบนะถ้าดิบมันต้องมาขายอย่างนี้เม็ดเป็นแสนเป็นล้าน
ค่ะ อืม
จริงๆ
แล้วมา
ถ้าเป็นของจันทร์ก็เป็นแสนนะคะ
จับเจียแล้วค่ะ
เป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นแหละ
อืม
นี่เราซื
ได้ค่ะ
อันนี้เราซื้อแบบ
้อมาแล้วก็มาขายได้กำไรนิดหน่อย เราขายอยู่กับบ้าน
อืม
แต่รับรองคุณภาพว่าเป็นพลอยแท้ไม่ใช่พลอยอัด
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ synthetic
อ๋อเขาจะใส่เป็นแบบว่าเหมือนอะไรสามกษัตริย์อะไรกันอะ
ได้นี่
กษัตริย์เนี่ย
ใช่ไหมอา
เอ้ย
เป็น
รู้จักเหรอ
นี่
พลอย
รู้เมื่อก่อนเคยซื้อใส่แล้วหายตลอด
ใส่
<chuckles> เนี่ย
1,900
อันเนี้ย นพเก้าแล้วมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าช่วยแบบเรื่องความแบบเป็นมงคลอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างงี้เท่าไรอะคะ
ใช่ 1,900ค่ะ
เก้า
อันเล็กๆอะ 1,900
อ๋อเนี่ยเหรออันนี้ขอลองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
อันเนี้ยขายดีตัวเนี้ย
ดู
ไปแล้ว
ไปเลย
อ้าวมือถืออยู่นี่ <laughs>
ไปเลยให้ไปเลยไปเลยกล้องเต็มไปหมด <laughs> กล้องเต็มแพ็คเดี๋ยวนี้มัน
ใส่นิ้วกลางก็ได้นิ้วชี้ก็ได้
เคยมีไหมคะเคยมีคน
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มาขโมยไปไหม
หรอก
วันแรก <chuckles>
กล้องเต็มไปหมดเลยเนี่ย ทุกวันนี้มันแบบโจรมันคิดมากนะ
อา
นี่ก็มีกล้อง
คิดจริงๆมันคิดมาก
หลวมหมดเลย
มาทุกทีหมดทุกที
หลวม
หลวมมาก <chuckles>
รวมนิดนึง
เนี่ย <laughs> ไม่มีโชคแล้ว
ใช่ ใช่ขอบคุณนะคะ
ครับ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 
ขอบคุณนะครับ
คือทั้งเส้นเนี่ยจากเมื่อกี้ที่เรามาเขาจะเป็นตลาดขายพลอยซึ่งคนเขาจะเอาพลอยแบบบางทียังไม่ได้เจียอะไรเงี้ยมาเดินขายกันอะแล้วก็แบบดูว่าตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรประมาณนี้ใช่พ่อค้าพลอยไปหาพลอยอะไรเงี้ยบางทีก็มาเป็นก้อนอะเป็นก้อนแบบ
มันหินนี่หรอ
เออเหมือนหิน
คือดูไม่มีค่าดูไม่รู้ใช่ไหมคน
ใช่แล้วเขามาทุบมาเจียอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบริมชุมชนริมน้ำตรงนั้นเข้าไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปดูในซอยได้อันนี้ไม่เคยมาเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเหมือนขนมโบราณขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรี อันนี้ก็จะเป็น
พลอยเขียว
พลอยเขียว หยก หยกกล้วย <chuckles> หยวกหยวกเนี่ยนี่เป็นขนมนี่ทุเรียนเขาส่วนมากเขาซื้อไปฝากกัน อา
มีน้ำมาปี๊ดนะครับ ไอติมจรวดไอติมกระเบื้อง
อืม ค่ะโดนตกท่อ แต่ถ้าเราเหล่ท่อปุ๊บ
อะไรนะบีบเลย
เราก็จะหล่อเท่เฮ้ย <chuckles>
นี่คือชุมชนริมน้ำจันทบูรที่มีร้านค้ามากมาย ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบและเป็นกันเอง เราสามารถเดินเล่น ถ่ายรูป และแวะชิมของอร่อยได้ตลอดทาง หรือจะซื้อเป็นของฝากก็ได้ ที่นี่เป็นย่านเมืองเก่าที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะก็สั้นนิดนึงเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายคลิปนะคะมาแสดงความเสียใจนะคะให้กับพ่อของพี่ติ้ง ก็ดังสุภาษิตจีนนะคะที่ว่าหมงใสหมงลี่หมงใสซื่อนะคะทุกการจากลาย่อมมีการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะมาที่ว่าไว้ก็ยังต้องแพ้ลา เพราะว่าขอลาไปก่อนนะคะ